หมดแล้วของปลอมหมดแล้วเอาบอกบอกวางมา
โอเค มันจะหักไหมล่ะ
ได้หมดเนาะ
นี่เลยอ่ะ
คล่องแล้ว
โอเค
อะไร
มันดูเป็นอะไรที่แบบตอนเด็กอะเราต้องชอบ
สามสอง
เลยเดินอย่างนี้แหละเออ เสียตากันชนะเสียตา
เดินครับสี่สามสอง
เดินอย่างนี้เลยตากันชนะเสียตา เออ
โรสลินคุณเอาอะไรอ่ะ หรือว่าจะเอากุนเชียง
ไม่เอา แต่คือถ่ายอยู่กับกุนเชียงบ่อยมากจนเมื่อวานอ่ะ ซื้อของแล้วก็ซื้อกุนเชียงกลับมาผัดที่บ้าน
อยากกิน
ใช่ ไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
จับจับกัดเลย
จับอากาศ
ปึ๊บวิ่ง
เราพี่ผมสะบัดนะโอ๊ย
พี่รถพี่รถช่วยด้วย พูดด้วยนะพี่รถช่วยด้วย อันนี้จะตก สองคนนี้อยู่แถวๆนี้นะจะตกปึ๊บนี่ปึ๊บ เดี๋ยวไม่มีของปลอมครับ มีของปลอมครับ
ขอแทนที่จะบอกว่าอันนี้ของปลอม
อ่ะสมมติหนูว่า ปึ๊บ
ไม่ใช่ของปลอม
ไปเขา
ก็คือเขาจะตบใช่ไหม
กัดกัดกัดแล้วปิ้งไปแล้ว
ปึ๊บ
วิ่งไปแล้ว
อ่ะแล้ว
พี่รถช่วยหนูด้วย
นี่เขาจะจะตบเนี่ยอันนี้จะเข้ามาพอดี
พี่รถช่วยหนูด้วย
อ่าใช่ ปึ๊บตบเข้านี่
เอาตบเข้าไม้
ใช่ครับ
ฉันหลงมากเลย
เหวี่ยงไม้เหวี่ยงไม้อ่ะรถนี้ก็จะเหวี่ยงไม้มา
โอ้ย
โอ้ยเสร็จปึ๊บ
สมมติโยน
พี่อาจจะหันหลังให้
อ๋อ
อะไรอย่างงี้หน่อย
โอ๊ย
อันนี้จะเข้ามาอ่านั่นของปลอมเหมือนกัน กล้ากล้ากลัวเลยนะ
แขนฟาดหัว
ปึ๊บปึ๊บพี่ก็เตะเอานี่ปึ๊บ
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บเด็กสามคนกอดกันตะลึง
ว่าอะไรของมึงกันเนี่ย
อันนี้หลับได้ยังไง
หลับได้แล้ว
คนจะต้องหลับแล้ว
ไม่หลับจริง
อ่ะแล้วก็ตกใจกันเลยก็พาหลุดไป
หนูอ่ะ
ใช่ทั้งสามคน
ไปไป ไปแล้ว
แล้วก็เดินไปขึ้นสามล้อหน้าบ้านกันโอเคเนาะเคลียร์ เนาะใช่ไหม
ตัดภาพไป เด็กสามคนล่ากขาพี่เอ
เอาไปด้วย
อันนี้ก็มีของปลอม
ค่าค่าฝังศพ ของปลอมมันจะแตกเลยป้ามันจะหักเลยป้า
ซ้อมห้าสี่สามสอง
หนังเด็กนี่ละคุณ ฉันจะลงโทษแก
เหมือนจะวิ่งหนี
อะไรกันอะ
มานี่
เออ
อะไรกันอะ
ไอเด็กสองคนเนี้ยมันขโมยของของฉัน
พี่รอนช่วยด้วย
มันต้องเร็วเลยนะปุ๊บมันจะทุกอย่างจะเร็วหมดนะปุ๊บพี่จะตบ
เดินจะปุ๊บ
พี่จะตบปุ๊บรถมันก็เลย
โถ่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้
แล้วเราเรา
แก
เราเข้าไปเลยเราเข้าเลยปะ
หนู ใช่
แก
ไปเลย
ไอ้ ไอ้
ไอ้ไอ้ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตคือมันเลย
โอเคมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงไหนก็ได้มาอยู่ฝั่งไหนก็ได้ค่ะช่องมา
เออ ตบตะลึงปุ๊บไปพากันออกไปเร็ว
ไปไปเร็วไปเร็ว
ปุ๊บหนูเห็นปุ๊บหนูกัด
ไอ้
เร็ว
แก
กูด้วยนะ
เฮ้ย
ทิ้งนี่สมมติทิ้ง
ทิ้งกับพื้นนะ
ปึ้ง
อ้าว
ทำไงดีกระจกเลือดไหลเต็มเลยอ่ะ
หนังเด็กเนี่ยละคุณ ฉันจะลงโทษแกมานี่มา
เป็นไรอ่ะ
มานี่ ไอ้สองคนนี้ มันขโมยของของฉัน
หนูไม่ได้ขโมยนะกระจกหนักหักอาจจะป้าพีนน่ะ
ไปไปแล้วไปแล้วรีบไปแล้ว
กลัวกันโดนข้างหน้าโดนหน้าปะกระเด็น
ไม่รู้อ่ะแต่มันแบบ
มึงกลัวพี่ก็มองไม่ทันเหมือนกัน
เหมือนมือตัวเองโดนหน้าผากตัวเอง
เออพี่
อะไรเหรอ
อุ้ยแต่มันมันเป็นรอยอยู่
มันเป็นรอยอ่ะ
รอยสีเปล่า
อะไร
มันเป็นรอยอ่ะมันเป็นรอย
มันเป็นรอยถลอกอ่ะ
หรออ้าวเหมือนรู้สึกเหมือนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่รู้ว่าเคยถลอกมา
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
เป็นแบบจึ๊กๆเหรอ
เป็นอย่างเงี้ย
เออคือไม่รู้ว่าโดนมือตัวเองหรือโดน
นิดนึง
แป๊บนึงนะ
แท่งมานิดนึงอะไรไม่ไม่เจ็บมันเหมือนแบบเอามาไว้ใกล้หน้ามากเกินไปอะ
แต่ไม่เจ็บใช่ปะไม่เจ็บใช่ปะ
โอเค
โอ้หน้าผากหน้าผากมีรอยเยอะมาก
ห้าสี่สองพี่ล่วง พี่ล่วงเข้าเฟรมนี้ครับ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
พี่
ประมาณประมาณ
ลุกขึ้นได้เลยครับ ห้าสี่สามสอง
ไปเร็วไปเร็ว เร็ว
หมดแล้วของปลอมหมดแล้วเอาบอกบอกมามามา
โอเค
ได้ลงนี้
ใช่ใช่
คือพี่หมาชอบเป็นรอยที่หน้าผากเวลาเล่นละคร
เอาอันนี้มา
ได้แหละ
แต่ต้องมานี่
แสบไหม
แต่มันไม่ลึกมากมันไม่ลึก
นะแสบไหมอ่ะ
ระหว่างที่คนนี้เจ็บนี่
คาราเต้เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ไง
ทางของ
อาจจะช้ำนิดหน่อยเพราะมันแบบโดนกระแทก
เอ้ย
เราขอดูมือหน่อย
เล่นอะไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยอยากทำมานานแล้วสิแบบเนี้ย
อันนี้เหมือนหลุดเฟรมได้อ่าปึ๊บตีหลุดเฟรมไป
มันหลุดเฟรมเหรอ
อ่า
อ๋อโอเค
ปึ๊บแล้วก็ทิ้งเนี่ยหนูก็ทิ้งเนี่ย
ระวังโดนกระเด้งโดนเท้าเฮ้อีกรอบ
ปึ้งโอเค
ปิดเบรกได้
แล้วก็ปึ๊บเอ๊ะปึ๊บมาฟาดฟาด
เป๊ะ ก้อนหินหายไป
อ่ะ
ก้อนหินหายไป
ก้อนหินอ่ะ
ปึ๊บพี่จบเจ็บอยู่
ปึ๊บ ปาก
ปึ๊บ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
หินปลอมหายไป
เอาลืมเจ็บด้วย
นี่เนาะลายนี้นะหนูลองฟาดมันเคี้ยงฟาดให้ดูฟาดผ่านนะเคี้ยงดูดิว่าอันไหนเหมือน
ย่า
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เดี๋ยวนะโดนบ้าง
โดนจริงได้
โดนอันนี้โดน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 
มันเป็นของปลอมนี่
ของปลอมหนูเหมือนโดนที่ให้พี่เลย โทษนะครับพี่อ่ะ
ได้ครับ
ตีเจ็บกว่าอีก
ใช่เจ็บเลย
แล้วพี่แล้วพี่ก็ซุดร่วงอ่ะ
ได้สุดไป
โอเคนะครับ โอเคมา
ตีได้เลย แกสองคนเลยนะคุณฉัน
ตามนั้นค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งไอ้สองคนนี้ขโมยของ
ประตูห้องนอน
มาหนูสองคน
ก็ควรจะถือแล้วฟาดหรอวะ
ประตูนู้นประตูนู้น ห้าสี่สามสอง
เฮ้ย แก เฮ้ย
เอียง มองเห็นเร็วมาก
ไหนดูหน่อยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงอ่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มันอยู่ดีๆก็เป็นความแบบ ถ่ายเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกปวดๆแล้วทุกคนบอกว่าเป็นรอยแล้วก็เลยแบบอ้าวเป็นรอยเหรอ
แฮร์รี่เหรอ
เป็นแฮร์รี่แล้วค่ะ
นี่เขาบอกว่าเป็นแฮร์รี่เหรอ
วิงก้าเดียว
ส่วนคนนี้ก็เป็นเทคเคนนะ
เพื่อ
เลยนะ
เป็นเทคเคน
อ๋อเช็คเก้น
อ๋อ ทุกอย่างมันไวมากใช่ไหม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
จริงงง
ว้า
สี เจ บี พี